เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่องเก๋าคม TV นะครับ มาวันนี้จะมาแนะนำเกมใหม่นะครับ ชื่อเกมว่าอะไรนะ คุณสุรชัย
Way of Qilin ครับผม
โอเคครับผมคุณสุรชัยแนะนำผมมาเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดให้ดูนะครับ เริ่มไปที่ bet เท่าไหร่ดีแป๊บนึงนะ24ไหมหรือเท่าไหร่
เอา 24ดีกว่า
วะ12ดีกว่า
12
โอเค
12ได้นะ
บ้า
เริ่มที่น้อยเริ่มที่น้อยๆไม่ต้องเยอะมาก
เริ่มกันเลย โอเค น้อยๆแต่กินนานๆเนาะ
ใช่
โอเค นี่ผมก็จะเข้าสู่หมวดเสียงที่แบบ โอ้นั่น โอเค
มามารูดมา
มาดูกันมันจะได้ไหม
เจเห็นไหม
โอเคอะไรมาอีกเจ
แตงโมแตงโมเอาเว
โอเคแตงโมไม่มี <laughs> มีแต่มังคุด
อันนี้เล่นมุกเฉยๆเล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
<laughs> เอาเล่นมุกใช่ไหมโอเคโอ้คิวโอเค10โอเค ก็วันนี้กะว่าจะเอากี่บาทดีวันนี้
เอาสัก1,500ไหม
1,500 โอ้
เออเรากะไว้1,500ค่าเด็กค่าอะไรไง
โอเค ไปนวดใช่ไหม
ใช่ไปนวดผ่อนคลายแล้วผ่อนคลายอยู่หน้าคอมนานๆประมาณนี้
<laughs> กดเกมนานๆก็มีอาการตาเมื่อยล้า
ปวดเมื่อยปวดเมื่อยตามร่างกายเอาสัก1,500ดีกว่า
<laughs> ปวดเมื่อย โอเคช่วงนี้เอ้ยเดี๋ยวมันเข้า scatter โอ้นี่มันจะเนี่ยมันโอ้มันต้อง4ตัวมันต้อง4ตัว
ใช่มันต้องสี่ตัว
แล้วมันได้ยินข่าวว่าเกมนี้ถ้ามันเข้า4ตัวมันจะมีแต่ละตัวมันจะเป็นตัวคูณโอเคเดี๋ยวผมลองเล่นไปอีกสักพักนะไม่ถ้ามันไม่ได้ไงผมก็จะซื้อ
ใช่
free spin เอาเพราะว่ามันซื้อเกมนี้มันซื้อ free spin ได้เห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นไหมเนี่ย
ใช่ free spin นะก็ผมแนะนำไปแล้วตั้งแต่ทีแรก
โอ้ ใช่ไหม
ใช่
โอเคคุณเล่นได้เท่าไหร่เกมนี้คุณมาแนะนำผม
ตอนนั้นผมทุน600นะเลิกผมทุน600 bet ละ24 บาทผมซัดไป6,000กว่าบาท
โอ้
6,000กว่าบาทภายในเวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงแต่ว่านั่งกด
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วคลิปนี้ผมจะได้เหมือนคุณไหมเนี่ย
ไม่ถึงสองชั่วโมงไม่ถึง2 ชั่วโมงจริง
โอเคคุณกดแบบชนิดว่าหำแฉะเลยทีเดียว
ๆหำแฉะหำเปียกกันเลยทีเดียว
<laughs> โอเคนะผมจะลองเชื่อคุณดูก็ผม
อ่ะลองดูที่ผมแนะนำคือดีเว็บนี้คือดี
โอเค คุณมีสูตรอะไรไหมคุณมีสูตรอะไรไหม
ไม่มี free spin free spin คือ
ไม่มีใช่ไหม คุณ
the best
อ๋อคุณซื้อ free spin ใช่ไหม
ใช่ free spin คือ
โอเคเดี๋ยว
the best
ผมลองกดไล่ bet ไปก่อนเดี๋ยว ผมก็จะมาซื้อ free spin โอเคเอาเท่าไหร่ดีเอาซื้อดีไหม ซื้อดีไหม
อื
โอเค
ม
ซื้อไปละ ผมเชื่อคุณนะเนี่ย โอ้ขอสัก5ตัวขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง โอเคได้4ตัวมาดูกัน มันจะคูณเหมือนคุณไหมโอ้โหคูณ1โอ้โห ค่อนข้างที่จะ โอ้โหมันน่าเกลียดไปไหมคูณ2แล้ว9หมุน
คือไม่น่าเกลียดเราไปเรื่อยๆไงคอนเซปต์เราคือไปเรื่อยๆ
อ๋อคลิปนี้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
โอเค ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาละ
คลิปนี้มาลองเกมใหม่ดู ชื่อเกมอะไรนะ
Way of Qilin
โอเค เป็นชื่อไทยก็เป็นกิเลนนั่นแหละมังกร
ใช่แบบผมแบบ accent อังกฤษหน่อยไง Kirin Kirin
โอเค <laughs> Speak English <laughs> โอเคมาดูกันกับ คูณ13นะตอนนี้เหลืออยู่6 free spin
เอาละ
มันได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้122
คอนเซปต์เราคือไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆใช่ไหมโอ้ผมเชื่อคุณผมเชื่อคุณ <laughs> เนี่ยคุณสุรชัยก็เป็นเพื่อนสนิทผมเลยนะชอบมาแนะนำเกมที่มันแตกดีๆเขาก็จะทักมาหาผมละ เขาชอบแบบ ไม่รู้นะว่าเขาได้ ผมจะได้เหมือนเขาไหม ไปดูกัน โอเคตอนนี้ทำไมมันเงียบจังเลยหรือไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปเรื่อยๆคอนเซปต์เราคงเดิม
โอเค คงเดิมคงเดิม
เรื่อยๆแต่นานๆไม่นานหรอกแป๊บเดียว <laughs> แต่ว่าตอนนั้นผมก็โอเคนะไม่ถึง2
โอเค ไม่นานใช่ไหม
ชั่วโมงประมาณชั่วโมงนิดๆก็นั่งไปเปื่อยๆเอา 1,500อย่างเงี้ย
อืม อ๋อก็คือว่าคุณเล่น
เออ แต่มันแตกได้6,000ไงอย่างที่ผมบอกไปแต่ตอนแรก
อ๋อ6,000โอเค
เนี่ยผมแนะนำคุณเลยอย่างเงี้ยโคตรดี
โอเค งั้นโอ้ตอนนี้คูณ15ไปแล้ว ให้ตายสิเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห ตอนแรกก็หยอดๆไปก่อนเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยค่อนข้างที่จะไม่ได้อะไรเลย
ใช่
ก็สำหรับเกมนี้มันก็เล่นง่ายเนาะแบบภาพสวย กราฟิกดี เยี่ยม แต่ว่ามาดูกันว่ามันจะแตกโอ้ ขาดทุนนะเนี่ยลองซื้อแล้วผมจะ ซื้อดีไหมหรือว่าจะหมุนต่อลองหมุนต่อดีกว่า เมื่อกี้ค่อนข้างที่ขาดทุนมากเลย
ไม่เป็นไรตาหน้าเรายังมี
เฮ้ยตานี้สิ
ตานี้แหละหมายถึงตาเมื่อกี้แล้วก็ตานี้ไง
<laughs> ใช่ไหม ผมนี่ผมเอาตังค์ไปให้เมียหมดแล้วเนี่ยเอาขโมยเมียแอบมาเล่น500
ยังไงเราก็คืนทุนตั้งเมีย
คุณจะทำให้ผมโอเค คุณจะทำให้ผมผิดหวังนะเนี่ย
ไม่ผิดหวังแน่นอนผมแนะนำเลยถ้าผมไม่ลงทุนแนะนำเองเนี่ยผมไม่รักเพื่อนนะเนี่ยจริงๆ
จัดไป โอเค โอเค
อันนี้ผมคือ แนะนำจริง
เราจะรวยไปด้วยกัน
ๆยังไงก็ให้ค่าหมอนวดผมสักนิดนะ
<laughs> ได้สิ เฮ้ยมันนวดอยู่ใช่ไหมตอนนี้ มันโควิดเขาเปิด ทำการอยู่ใช่ไหม
เรามีนอกรอบไง
นอกรอบใช่ไหม <laughs> มาดูกันเลยตอนนี้ก็ ยังตามทุนอยู่นะครับตามทุนอยู่เอา เฮ้ยมัน ให้ตายสิมัน เหลืออยู่100 กว่าบาทแล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยว ใจเย็น อ่ะถ้าหมดนี่ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาเข้าไปใหม่
ได้ฝากง่าย
โอเค ฝากง่าย
ใช่ ฝากง่ายถอนไวตลอด 24 ชั่วโมง
<laughs> โอเค นี้มันจะได้ไหมเบ็ด12เหลืออยู่ไม่กี่บาทเนี่ย โอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวมันเข้าอยู่เนี่ย สวยสวย มาอู้ คืนชีพแล้วคืนชีพแล้ว หรือว่ากู้ชีวิตให้ได้เลยเนี่ย เมื่อกี้จากเหลืออยู่ไม่กี่บาท
ใช่
อุ้ยค่อนข้างเอาเรื่องอยู่
บอกแล้วเว็บนี้มันดีจริง
ค่อนข้างเอาเรื่องค่อนข้างเอาเรื่อง เกมสิ <laughs> โอเคก็หมุนกันไปกันต่อเลย เพราะว่า ผมเชื่อคุณสุรชัยคุณสุรชัยไม่ทำให้ผิดหวังใช่ไหมวันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังใช่ไหม
ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเค ก็หมุนไปเรื่อยๆนะใครที่สำหรับสายแบบใจเย็นๆคลิปนี้ สายแบบหมุนไปเรื่อยๆโอเค เจมาอู้คิว10มาไหม10เต็มแถบ โอเค แล้วยังไงต่อหมุนต่อสิ หมุนไปเรื่อยๆนะ โอเค ไปสิมังคุด มังกร โอเค big win เท่าไหร่นั่น big win เท่าไหร่270ไป หมุนกันต่อเรื่อยๆเลย ก็ดีนะก็ดีกว่าที่มันจะเสียไปเมื่อกี้โอ้ผมเกือบ ได้ขโมยเงินเมีย กลับมาเล่นอีกแล้วเนี่ย มาหน่อยสิ โอ้โหเมื่อกี้ซื้อ free spin ค่อนข้างที่จะ ขาดทุนนิดนึงเดี๋ยวผมจะหมุนไปสักพักเดี๋ยวมันนานเกินไปแล้วผมก็จะกลับมาซื้อ free spin รอบที่2เหมือนคุณสุรชัยว่าใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
โอเคไปกันต่อนะตอนนี้ก็ หมุนไปเกือบ8 นาทีแล้ว ก็มันต้องค่อนข้างใจเย็นนะครับท่านผู้ชม
เล่นต้องใจเย็นๆ
ต้องใจเย็นอย่าใจร้อน เพื่อนผมเพิ่งมาบ่นเสียไฮโลอยู่เสียไปกันเป็นหมื่น <laughs>
เกมนั้นมันไม่ดีไงเกมที่ผมแนะนำคือจริงๆ
โอเค
มันดีถ้าไม่ดีนี่ผมไม่แนะนำนะ
โอเคโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ย scatter เหมือนจะมาเจมาก่อน ผมก็ เฮ้ยเหมือน scatter มันจะมาเนี่ย โอเคสวย combo ต่อเนื่องเลยเนี่ย ให้ตายสิ big win เท่าไหร่เนี่ย400ใช่ไหม โอเค
435 บาทก็โอ
435
เค
mega win โอเคตอนนี้ก็กำไรไป242 บาทแล้ว
โอ้โหยังไม่พอค่าหมอนวดเลยตอนนี้คุณต้องเล่นได้นะ
โอเค ผมจะซื้อ free spin แล้วตอนนี้ ผมรอไม่ไหวแล้ว มาอีกสักดอกสักดอกโอเค5 ครับ
อย่างนี้ถือว่าดี
อย่างนี้ถือว่าดีคูณมาสิ โอ้คูณเท่าไหร่นะ คูณ1โอ้ยตายสิ โอ้ มันคูณน้อยจังอ่ะ
ยังดีกว่าไม่คูณนะ
ใช่ไหม
อย่างน้อยก็คูณ
<laughs> โอ้โห ยังดีกว่าไม่คูณอ่ะอย่างน้อยก็ได้ตัวหมุนเยอะแหละ อย่างน้อยก็ได้ฟรีหมุนเยอะโอ้โหมังคุด คุณมาเซ่ โอเค โอเค พอจะได้ตังค์ไปกินหนม กินนมแล้วกินหรือนวด
อืม นวดดิ
นวดสบายใจกว่าใช่ไหม หลังจากวันนี้ไป เตะบอลมาค่อนข้างที่จะ ปวดเมื่อยตามร่างกายพรุ่งนี้เราไปได้ตังค์ไปนวดใช่ไหม
ใช่เราต้องได้ต้องไปนวดนะทั้งสองคนเราเลยนะ
โอเคถ้า ไม่ได้ก็นี้ก็อวสานนะ ถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้รอบหน้ายังมี
โอเค ไปตอนนี้ไปลุ้นกันในเกมดีกว่า ตอนนี้ก็คูณ11นะครับเหลืออยู่10ฟรีมันเหลืออยู่9มาหน่อยมาหน่อยลูกพ่อ มาหน่อยเซ่ โอเค ลุ้นกันยาวๆตอนนี้ปาไปคูณ13แล้ว ถ้าเหลืออยู่
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ค่าหมอนวดเรา
ใช่ คลิปนี้เพื่อหมอนวด หมอนวดต้องเข้าแล้ว
มาขอสักทีเถอะไอ้หนูไอ้นุ่ม
คูณ 17 คูณสัก20เนาะ
ใช่20มันเอาไปสัก30ไปเลย
ถึงไหม <laughs> โอ้โหเอ้ได้อยู่นะ
19แล้ว
ได้อยู่ โอเคบิ๊กวิน ผมเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ว่าเล่นได้แล้ว มักจะ ไม่พออะไรเงี้ย มันต้อง ถึงเงินหมื่นเงินอะไรเงี้ย ใช่ไหม แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับก็คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
เรา
โอเคดูกันต่ออู้คูณ22แล้วเนี่ย คูณ21แล้วเนี่ย
23 แล้ว
23 แล้ว โอ้โหต้องมาแล้วแหละ
25แล้วผมบอกเท่าไหร่30คอยดูดิ
30ใช่ไหม
คอยดูดิ
มาใช่ไหม โอ้โห บอกไปก่อนบอกไปก่อน มาอยู่25แล้ว
มาไอ้หนูขอ
27อุ้ยมันจะ30เหมือนที่คุณว่านี่เนี่ย
ผมว่าน่าจะถึง 29 แล้ว
โอ้โห 29แล้ว
เผลอๆเกิน
ใช่ไหม
นะ31แล้ว
31แล้ว สวยมันจะแตกไปอุ้ย 1,700 แน่
400 400 1 บาทก็โอเค
อ๋อ 400 อ๋อ400 400เออ ตกใจ โอเคมันอันนั้นมันเงินรางวัลรวมเราได้กำไรมา 1,700 โอ้ ทุน500ได้ขนาดนี้เลยเนี่ย ทุน500ขึ้นมาขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เราตั้งไว้เท่าไหร่ เอาแค่นั้นถ้าเกินกว่านั้นก็ดีจะได้มีค่าตรงค่าทิปด้วยไง
โอเคแบบ ขาติบเนาะมันนวดนานนวดนาน <laughs> ให้ตายสิ
หมอนวดดี
โอเคเท่าไหร่
ฮัลโหล 1,800
1,800 867โอเคเอาไงต่อเราต่อไหม โอเค โอเค
ต่ออีกสักนิด
โอเค
ต่ออีกสักนิด
เอาใจผมว่าท่านผู้ชมก็น่าจะให้ผมต่อแหละ <laughs> เพราะว่า 2,000 คลิปผมไม่เคยทำนะ มันน้อยเกินไป <laughs> พอดีแล้วค่ารถค่าอะไร
ใช่ ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน
ค่าทิป เผื่อเขานวดดงนวดดีไงนวดดีเราก็จัดไปทิปเขาเขาจะได้ดูแลครั้งหน้าดูแลเราเป็นพิเศษ
ช่วงนี้ โอ้ ใช่ใช่ โอเค <laughs> โอเคก็ตามนี้นะครับ <laughs> คลิปนี้ โอเค ก็เดี๋ยว ผมต้องสูตรเดิมแล้วหมุนไปสักนิดแล้วก็ซื้ออีกซื้อ free spin อีก โอเคเจมา10มาไหม อย่างเงียบอย่างว่าวอยู่ โอ้โหเกลือ โอ้โห โอ้โห <laughs> ทำไมคุณสุรชัยรู้สึกเงียบจังเลย <laughs> มันว่าว
เดี๋ยวมันก็มาสักครู่สักครู่
เราสักครู่ใช่ไหม
สักครู่โอ้โห นิ่งยังวะ
โอเค
ก็มันแตกเมื่อกี้หรือเปล่า
คุณสุรชัยได้ข่าวว่าไปฉีดอะไรนะ
โมเดอร์นา
โมเดอร์นาใช่ไหม
ใช่
มันดีใช่ไหม
มันก็ดี
อ๋อมันจบเจ็บแต่จบใช่ไหม
ใช่ เจ็บแต่จบ
โอเค
เจ็บคือเงินในกระเป๋าเราเนี่ย
เท่าไหร่นะเข็มเท่าไหร่
1,800ครับผม
โอเคงั้นเอาซื้อ free spin ก่อน
มาไอ้หนู
ขอสัก5ตัว5ตัวพออีกตัวขออีกตัว โอเค มาลุ้นกัน คูณ2อีกแล้ว เท่าไหร่ โอเค10 ครั้งคูณ2เหมือนเดิม หวังว่า ครั้งนี้มันจะ ขึ้นนะ
ผมภาวนาให้กระฉูดเท่านั้นแหละ
โอเค ดอกแรกก็ สวยงาม
มาไอ้หนู
ตอนนี้เวลาเล่นเราเวลาเท่าไหร่เหมือนเดิมเนาะ 02:35
ใช่
เป็นเวลาดีที่แบบ
เป็นเวลาแจก
เป็นเวลาแจกจริงๆ ก็แนะนำให้เล่นตอนดึกๆนะมันเป็นเวลาที่มัน ไอ้พวกนั้นมันนอนหมดแล้ว
ใช่
มันเหลือแต่เวลาแจก ตอนกลางวันมันก็ มันเว็บทำงาน
มันเป็นเวลาทำงานไง
เออ
แต่ตอนเนี้ยคนก็นอนมาแล้วพนักงานอาจจะง่วงประมาณนี้
เออ มันเป็นทฤษฎีไหนเนี่ย
ทฤษฎีที่คิดเอาเอง
โอ้รู้สึกว่าคุณสุรชัยนี่ ตบมุกให้ผมได้ดีเลยเนี่ย
ปาบเลย
ได้ดีเลยทีเดียว โอเคไปดูกันในเกมตอนนี้ก็คูณ11เหลืออยู่5ฟรีหมุน โอเค โอ้ดูท่าว่าจะขาดทุนนะเนี่ยถ้ามันได้แบบนี้
ไม่สิเราต้องรอก่อน
โอเค โอเคเต็มแถบเลยนะเนี่ย ต่อไหม สวยโอ้โห คุณสุรชัยมันมาจริง
มา
โอเค big win เท่าไหร่ big win มาเท่าไหร่ โอ้โห แจกจริงครับโอ้โห mega win
ไม่กล้าต่ออีกโอ้โห 3,600
super mega win โอ้โห
อันนี้คือเดือดเดือดมาก
เดือด โพลเดือด
ใช่พะโล้เดือด บางคนอาจจะไม่เข้าใจพะโล้เดือดก็คือน้ำพะโล้มันเดือดพุดๆไงเนี่ยเดือดบิ๊กบินอีกละนะ 684 บาท
โอเค โอ้ เฮ้ยมันเขานอนแล้วพวก
ใช่พนักงานคือเขานอนแล้วไงเขาขี้เกียจที่จะมาดูเรา
<laughs> โอเค มาขออีกที ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายขอเน้นๆโอเค โอเคตามตอนนี้ก็กำไรเหลือๆแล้วตอนนี้ แต่ก็ยังไม่พอค่ารถเหมือนเดิม
ค่าทิปหมอนวด
ใช่
ตอนนี้ค่าหมอนวดเราได้แล้ว
โอเค
เราต้องต่อไปอีก
ได้
มาเห็นป่ะ
5,000 ตอนนี้ก็ 5,000 ครับกำไรเน้นๆ จาก500ได้ 5,000 โอ้คุณทำ
10 เท่า
10 เท่าไปเลย เยี่ยมไปเลยทีเดียว
ผมบอกแล้วผมบอกคุณแล้วผมแนะนำเนี่ยดี
ดีมากดีมาก ก็เกมใหม่ๆ เกมใหม่ๆแนะนำเลยนะครับเกมใหม่ๆ เขาแตกแจกจริงเลย มา ไอ้หนู คุณมาเจอกับโอ้โห เต็มแถบ
ผมว่าวันนี้ดวงเรามาจริง
ใช่ไหม
ดวงเรามา
คุณมาเจอกับสอง
ตี 2:30พนักงานคือนอน ผมบอกแล้ว
คุณมาเจอกับสองปรมาจารย์ แห่งวัดเสาหลิน <laughs> โอเคตอนนี้ผมก็จะซื้อ free spin เนื้อนะเพราะเมื่อกี้มันได้มันน่าจะแจกอีก ก็ซื้อไปเลย 3,000 ไม่ต้องคิดมาก ใช่ไหม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่ต้องคิดเยอะถ้าคุณจะรวยคุณต้อง กล้าที่จะเสี่ยงหน่อย
งานนี้เพื่อหมอนวด
โอเค จัดไปอู้ เราได้6เลยเนี่ย โอเคขอตัวหมุนเยอะๆหน่อย เท่าไหร่ โอ้โหคูณ3ตัวหมุน9เฮ้ยให้ตายสิ มันจะ
คูณ3 ก็โอเคนะคูณ3ก็โอเค
มาไหม โอเคใช่ไหม
รอบที่แล้ว1 2อันนี้3
แต่ตัวหมุนมันน้อย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม หวังว่าจะได้ตัวหมุนในไอ้นี้นะครับโอ้โหแต่มันคูณโหดอยู่เนี่ยมันคอมโบโหดอยู่ โอ้โหเอ และ10 10ลน10ลน อะไรมา
ผมว่าดวงเรามาดวงเรามา
ใช่ไหม
จริงๆบวกขนาดนี้แล้ว
บิ๊กวินโอ้โห แค่ ดอกแรกก็ปาไป 2,000 กว่าบาทแล้ว โอเค ขอไม่ขาดทุน ขออยู่ทุนไม่ก็ได้ไม่ก็อยู่ทุนไอ้ free spin นี้ เอางี้เนาะ
ใช่
ถ้ามันขาดทุนมันก็ไม่น่าจะไหว โอเค
แต่ไม่น่าจะขาดทุนแน่ๆ
โอเค
เชื่อผม
จัดไปเราก็เล่นมา นานพอสมควรแล้วก็ไม่นานนะ20 นาที
ใช่ก็ผมบอกแล้วไม่เกิน2 ชั่วโมง
โอเค <laughs> แต่คุณผมยอมใจคุณนะคุณเล่น ทำไมคุณเล่นนานขนาดนี้
ศึกนี้ต้องรบให้นาน
โอเค <laughs> นี่ครับนักสู้มันต้องสู้ให้ถึงที่สุด ไม่งั้นคุณ เสียอย่าไปยอมเอ้ยผมล้อเล่นนะ <laughs> ไม่นะไม่นะ
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
ก็ต้องยอมหน่อยๆ <laughs> โอเค2,700เท่าไหร่เมื่อกี้
อันนี้คือ อันนี้ผมแนะนำเพื่อนผมนะครับ ผมไม่แนะนำให้ เล่นนะครับดูเพื่อความบันเทิงครับผม
โอเคเอาแบบดูเพราะความมันแบบ
ใช่
ใครที่เซียนๆก็ดูเอาเซียน
อันนี้พวกผมแบบหาข้าวหมอนวดไงเมื่อยทำงานเหนื่อย
ดีนะ เมื่อย คุณอาจจะไปทำงานเอาดีกว่าอย่ามาดู จะเอาไงดีจะซื้อ free spin อีกไหม โอ๊ย คุณกดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยคุณเป็นคนกด
ใช่ขอโทษแต่ว่าผมอยากให้คุณให้เงินไง
โอเค โอเค
อีกอย่างหนึ่งทิปหมอนวดเรายืนยันคำมั่นคำเดิมคือทิปหมอนวด
<laughs> เมื่อไหร่กดของผมเฉย <laughs> โอเคป่ะเป็นมือของคุณสุรชัยนะโอเค9คูณ3เหมือนเดิม
หมานเหมือนเดิมครับคุณผมว่าผม
หมาเหมือนเดิม <laughs> โอเค ก็ ไม่เสียก็อยู่ทุนนะ หรือว่าให้มันได้ไปเลย หมื่นผมต้องการให้มันได้หมื่นอู้10
ผมว่าได้เลยดีกว่า ยังไงเราต้องได้ เอาละ
เงินหมื่นต้องมาแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเค เอ บิ๊กวิน โอเคยังได้ยังไม่เงียบ เหลืออยู่5ฟรีหมุน เอ้ย ก็ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกมอะไรก็สามารถ request เข้ามาได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
แก
ผมจะอยู่เคียงข้างเพื่อนผมนะครับผม
ผมจะได้ โอเค นี่เพื่อนผมก็ บ้านข้างกันนะหมู่บ้านเดียวกัน ไม่ใช่คนอื่นคนไกล มากินเหล้าแฮงอยู่ห้องผมก็มานอนห้องผมนี่แหละให้ตายสิ
เขาเรียกว่าพึ่งพาใส่กัน
เขาแหง คุณ
เวลาผมได้ผมก็แจกเวลาคุณได้คุณก็แจกสลับกัน
ใช่ไหม โอเคตอนนี้เราได้มาเท่าไหร่ โอ้ยังโอเคยัง ไม่เท่าไหร่ยังขาดทุนนิดๆก็ต้องซื้อไปต่อแล้วนะ ผมต่อเนื่องเลยเนี่ย สูตรของคุณเนี่ยโอ้โห มาแค่4ตัว โอ้ เป็นไปได้
รอดูต่อไป
<laughs> เท่าไหร่11โอเคคูณ1
โอ้โหคุณหนึ่ง
จบแต่เจ็บไหมคลิปนี้
จบจะเจ็บแต่ตอนนี้เริ่มจะเจ็บแล้ว
ใช่ไหม <laughs> ก็ถ้ามันไม่ได้อะไรก็ <laughs> ถ้ามันไม่ได้อะไรผมก็น่าจะพอนะเพราะว่า ผมเหลือ500สุดท้ายจริงๆ <laughs> เอาไป ถ้าไม่ได้หมอนวดก็น่าจะเอาไปตังไปซื้อ <laughs> มาม่ากิน
<laughs>
<laughs> มาม่ายังอยู่กินข้างคุณใช่ไหม
มาม่าอยู่เคียงข้างเราเสมอเมื่อเรายากจน
<laughs>
มาม่าช่วยคุณได้ครับผมอาหารญี่ปุ่นครับผม
โอเค ก็อย่าไปกับมันนานนะเพราะว่า ผมค่อนข้างว่าตอนนี้ผมเล่นเป็นครั้งแรกนะเกมนี้ อะไรนะ World of Qilin
The of Kirin
World of the Qilin เนี่ยผมเล่นเป็นครั้งแรกก็ เนี่ยซื้อ free spin ไป 3-4 รอบแล้วก็หมุนไปด้วยสำหรับหมุนไปด้วยมันก็ได้นะถ้าคุณจะเอาแค่นั้นก็สามารถ เอาแค่นั้นก็ได้แต่ผมมัน ค่ารถมันก็แพงแล้วเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้ ลุงนี่ก็
ลุงข้างบ้านลุงข้างบ้าน
<laughs> ลุงข้างบ้านลุงข้างบ้าน เศรษฐกิจไม่ดีมัน ค่ารถค่าอะไรมันก็แพงค่านวดก็แพงปกติใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเหมือนจะขาดทุนนะเนี่ยคุณสุรพล
คือมันต้องให้ทิปเขาด้วยไงเผื่อเขาบริการดีอย่างเงี้ย
โอเค
ยังไงเราต้องให้เขา
โอเค
อันนี้เราก็หาค่าทิปหมอนวด
โอเค โอ้มันกลับไปอยู่ที่เดิมนะคุณสุรชัย <laughs> โอ้
อันนี้เราฟาวไปนะเราโง่ไปจริงๆเรา
ใช่ไหม งั้นถ้ามันอยู่ทุน500ก็น่าจะ พอแค่นี้นะ
พอแค่นี้
โอเค ก็ใคร ชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย